สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาในเกม ROV นะครับแล้ววันนี้เราก็ได้เล่นกับมีมาร์กนะครับแล้วก็มอสเองครับนะครับก็เป็นนักแข่งในตำนานนะของ Bacon Time เลยนะครับผมก็เป็นการกดได้ห้องเข้ามาใน stream เขานะครับก็บังเอิญกดทันนะครับก็เกมนี้นะครับผมมาในตำแหน่ง jungle นะครับเป็นอเลนดอนนั่นเองนะครับเอาแล้วครับผมวัยรุ่น taste ดีของเรานะครับผมวันนี้แหละผมจะเฉิดฉายใน stream นักแข่งให้ได้เลยครับผมคุณผู้ชมแต่ก่อนที่รับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมถ้าเกิดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆมากมายนะครับเพียงคุณ add ไลน์ไปที่ @topupgamer นะครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับ โอเคครับผมเริ่มเกมมานะครับเราก็มาเริ่มกันที่ buff ฟ้านะครับปกตินะอเลนดอร์คือนี่ buff ฟ้านี่คือสำคัญจัดเลยนะถ้าไม่มี buff ฟ้านี่แบบความพิวนี่จะหายไปประมาณ 99.9999% เลยนะครับผม <laughs> อันนี้ก็เวอร์ไป โอเคครับเราก็มาแท็กกลางนะครับโอ้ยแล้วข้างบนเขาทำอะไรกันวะนะที่ป่าเขานะ โอ้ย คู่กลางนี่เอาเยอะจัดเลย คู่กลางสองตัวเนี่ย อุ้ยเอ้า buff แดงเราหายไปนะครับ ไม่เป็นไร ฟาไปชิวๆ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปแท็กกลางไป wave หนึ่งนะครับเราก็จะได้เวล4พอดี ตรงกลางมียอนอยู่นะครับยอนน่าจะมาเคลียร์ creep โอเคแต่ว่าเรามีมาร์กเราเลยไม่กลัวครับผม โอเคครับผมตัดภาพมาที่ข้างล่างครับโจ๊กเกอร์ตุยไปแล้วนะครับผม <laughs> โดนลุมนะ4ตัวนะเมื่อกี้โผล่ข้างล่างนะครับผม ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ กอบป้อมไปก่อนนะ เคลียร์ creep ให้เพื่อนนะครับ เราต้องหาตังค์นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์เราก็จะไม่มี damage นะครับโอ้โหดูสองคนนั้นเข้าไปทำอะไรกันไง ดูดิ อุ้ย อุ้ยเฮ้ย เดี๋ยว เหลือให้ผมเล่นบ้างดิ โอ้โหกะจะมาเฉิดฉายแต่โดนคุมกำเนิดแน่นอนตอนนี้ดูจากทรงแล้วเหมือนเขาเอาเยอะกันจัดเลยสองคนนั้นนะ เหมือนจะไม่ได้เฉิดฉายว่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ ดูดิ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 อุ้ยโอ้โหจบแล้ว จบแล้ว อยากจะเกิดแต่โดนคุมกำเนิดอีกแล้วนะครับอุ้ยลิงมาอุ้ยทำไม skin มันเท่จังอะ โอ้โหอลังการจัดทุบทีเมื่อกี้พื้นสะเทือนเลยครับผมโอเคเราก็มาฟาร์มต่อนะครับทำอะไรไม่ได้ก็หาตังค์ครับผมชิวๆ แท็ก wave ได้ก็แท็กนะครับเพราะว่าเขาไปทำร่างกันโอ้โหเอาอีกแล้ว พูดไม่ทันขาดคำ ตะกอ7ตัวเนี่ยน่าจะอยู่ที่เขาประมาณ6ตัวได้แล้วมั้ง <laughs> โอเคครับผมก็ ชิ้นแรกนะครับเราจะออกมาเป็น ไอ้ดาบม่วงๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรแต่ว่ามันเป็นดาบที่เวลาเราใกล้ตายเราจะมีเกราะกันเวทเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าตาเนี้ยมันเป็น mage 2นะเป็นทูเลนป่านะครับแล้วก็เป็นลอเรียวซึ่ง damage เวทค่อนข้างแรงนะครับผมเราก็เลยออกอันนี้มาแทนนะครับ แต่โอ้ข้อเสียอุ้ยพูดไม่ทันจบเลยอะไรวะโดนตำรวจดัก โอ้โหมีด่านก็ไม่บอก โดนโบกเฉยเลยโอเคก็ timing buff ก็ฟาร์มต่อนะครับเดี๋ยวเราฟาร์มเสร็จเดี๋ยวเราจะไปเอา object นะครับแต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าเราจะเอาได้ไหม ดูเพื่อนก่อนนะครับ โอเค นั่นไงกูว่าแล้วลิงจ๋อเจ้าจะเล่นคุณ โอเค ลิงจ๋อไปแล้วนะครับ ตรงกลางเอาโอ้โหไม่ต้องถึงมือ เขาเอาหมดเลย ผมว่าตอนนี้จบเกม damage ผมแม่งไม่ถึง 20,000 ได้เลยว่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้กะจะมาเฉิดฉายไม่ได้เฉิดฉายเฉยเลยหนังดับ เอาวะเอาสักหน่อยแล้วกันโอ้โหไม่ได้ kill อีก damage แรงจัดเลยลิเลน่าเนี่ย โอ้โหฟอร์เรนก็ลำยุบยับโอ้โหจบแล้วทำไงดีวะเรา ตีแบบแก้เขิน โอเคจังหวะนี้เราก็น่าจะได้กลางปะได้อยู่แล้วดิมันเหลือหน่อยเดียว เขาคงไม่กล้ามาหืออื้อกับเราหรอกโอเคครับ เราก็จะ เวท buff เขาต่อนะครับ น่าจะอ้าว ไม่ได้เฉยเลยวะพลาดว่าพนิดพลาด ไม่เป็นไรครับผม ตอนนี้ buff อยู่ที่เพื่อนแล้วครับเพื่อนเอาให้ <laughs> เพื่อนเอาให้ส่วนผมไม่เอาอะไรเลย <laughs> โอ้ไม่ได้เล่นจริงครับคุณผู้ชมตอนเนี้ยผมตั้งใจจะมาแบบจะมาโชว์เอวพิ้วๆซะหน่อยไม่ได้โชว์นู่นขำกิ้งคนกับหมานู่นนะ คิวยับยับเลยดูดิ ดูดิ ดูดิ เอากันเยอะจัดนะครับคุณผู้ชม ก็ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะเอางูเหลือมนะครับ แต่ว่าเพื่อนอยู่ข้างบนกันแต่คิดว่า มันน่าจะต้องไปช่วยนะเพราะว่าเขาน่าจะเอากันอยู่ แล้วก็ทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับในการเอา object โอเคครับเราได้งูเหลือมมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ ฟาร์มต่อไปครับผม ตอนนี้ผมฟาร์มจนจบเกมอะฟาร์มไม่แตกแจก iPhone
Okay.
เอาไอ้จ๋อ โอ้ยหลบได้อึ๊บ โอ้โหอะไรทำไมมันแบบ ทุบไกลจังอะ เฮ้ย แม่ลิงมันทุบไกลแท้ โอ้โหนึกว่ารอดแล้วไม่ได้ฆ่าแถมขายหน้ากู โหสภาพเรนดอร์ตัวนี้ไม่ใช่วัยรุ่น taste ดีแล้วตอนเนี้ยวัยรุ่น taste กี โอเคครับจังหวะนี้เราก็มาข้างล่างครับผมอารัมก็น่าจะจับไปแล้วเปล่าวะโอเคไม่รู้แหละแต่ว่าเราไม่ตายก็โอเคละโอเคเราจะเอา buff นะครับแต่ว่าให้มีมาร์กดีกว่า โอเคครับผมก็ดัน wave ต่อไปนะครับผม ไม่ได้เล่นจริงครับตอนนี้บอกเลย โอเคครับจังหวะนี้เราก็จะมาเอามังกรใหญ่นะฮะ ไม่มีอะไรทำก็เอามังกรนะครับ ว่างครับว่าง jungle ว่างงานครับผม โอเคครับผมได้แล้ว Holy Dragon นะครับแล้วก็เอา buff ให้เพื่อนตีแรงๆนะครับผม ชิ้นต่อไปที่ผมจะออกน่าจะเป็นธนูฟ้านะ มันชื่ออะไรวะผมจำชื่อไอเทมไม่ได้วะ อ๋อไอ้นี่ Morning อะไร Morning Morning วะ Morning Sunday เหรอ เฮียอะไรวะชื่ออะไรวะจำไม่ได้อะช่างมันเถอะ ยิ่งพูดยิ่งดูแย่ จังหวะนี้ครับโจ๊กเกอร์ตายไหมไม่ตายครับตอนนี้เพื่อนโดนจับโอเค เราไม่ได้ตีนะเมื่อกี้ เพื่อนโดนเบิร์ตตายนะ โอเคจังหวะนี้ครับปึ๊บชึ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 บปึ๊บชึบ อุ้ย มีมาเขามารับให้เราเฉยเลยเรื่องเขาจะตายแล้วอุ้ยขอบคุณมากครับโอ้โหช็อตนี้ต้องตราตรึง ซึ้งใจมากๆครับผม อ๋อ Morning Star โอเคธนูฟ้าเขาเรียก Morning Star นะครับ ที่จริงอะผมเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษมากนะภาษาอังกฤษโคตรเก่งภาษาไทยไม่ได้เลย โอเคแล้วก็จะมาตี งูเหลือมต่อนะครับเพื่อเอาบัฟมันม่วงนะครับ โอเคเรียบร้อยได้แล้วตีไวมาก ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับก็ฟาร์มต่อไปนะครับ รอจังหวะอย่างเดียวนะฮะ ไล่ timing buff ก่อนนะ buff เกิดแล้ว โอเคจังหวะนี้นะครับ เห็นอารัมอยู่ตรงกลางนะไม่แน่ใจว่าจะมีประเด็นหรือเปล่าอ้าวไม่ให้ขาดคำ มอสเองครับโอเคเพื่อนผมรับให้ผมเป็นตัวแท้งฝั่งทนแล้วผมก็ค่อยๆตีนะครับตีอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆโอเคได้มา1 kill นะครับถือว่ายังดีนะครับที่ยังได้นะครับโอเคจบแล้วครับ5ตัวโอเคน่าจะไม่มีผิดพลาดนะครับก็คือน่าจะจบแล้วนะครับแล้วก็มีเทพเจ้างูเหลือมข้างล่างตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีมันม่วงนะครับ น่าจะจบแล้วแหละ โอเค ก็เรียบร้อย สุดท้ายไม่ได้โชว์กะจะมาโชว์แบบเต็มคาราเบลเลยไม่ได้โชว์เลยมีมอสกับมอสมีมอสกับมาร์คมีมาร์คกับมอส เหี้ยอะไรของกูวะโอเคก็สองคนนี้นะครับเอาเยอะจัดคือตาเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลยเขาเล่นกันสองคนทั้งเกมนะจริงๆโอ้โห กะจะมาเกิดซะหน่อยโดนคืนกำเนิดอีกแล้วโอเคครับผมก็สำหรับคลิปวันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู